สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นเย็นวันพุธนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาชมที่ดินค่ะ แปลงนี้ก็คือแปลง 25 ไร่นะคะ เราโพสต์รายละเอียดไปแล้วเมื่อวานนะคะสำหรับท่านไหนที่ อยากจะเห็นรายละเอียดว่าที่ดินแปลงนี้มีรูปร่างเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูโพสต์ของเมื่อวานได้เลยนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นของแปลง แต่ว่าวันนี้เราพาทุกคนมายืนอยู่หน้าแปลงเลยค่ะ ซึ่งเป็น ที่ดินที่ราคาดีด้วยนะคะ แปลงนี้ในเขตบ้านฉางอะค่ะ แทบจะราคานี้ แทบจะไม่ค่อยมีเลยด้วยซ้ำอะค่ะในขนาดเนื้อที่ที่ 25 ไร่แบบนี้นะคะ ไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นราคามากกว่า 3 ล้านไปแล้วนะคะ แต่แปลงนี้ยังได้ราคา 3 ล้านอยู่นะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเส้นเป็นถนนเส้นเขาภูดรนะคะ จากสุขุมวิทไป ถ้าเราไปฝั่งนี้ก็คือจะไปทางวัดเขาภูดรค่ะ แล้วก็ตรงไปทางภูนั่งยอง ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวอีกสำคัญอีกที่หนึ่งของบ้านฉางนะคะ แล้วก็ไปฝั่งนี้ ไปทางฝั่งที่หันหน้าไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นไปทางถนนสุขุมวิทซึ่งก่อนจะถึงสุขุมวิทก็จะผ่านตลาดบ้านฉาง แล้วก็ผ่านสถานที่สำคัญของบ้านฉางค่ะ ตลาดไทยธนุ ตลาดเทพจินดา สถานที่ราชการ โรงพยาบาล แล้วก็ธนาคารต่างๆ ก็จะผ่านตรงนั้นนะคะ แล้วก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันบ้านฉางค่ะ จากตรงนี้ไปก็ประมาณไม่ถึง 15 นาทีก็ถึงห้างแล้วนะคะ แต่ว่าใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะ บรรยากาศตรงนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่รับโอโซน รับ กลิ่นอายธรรมชาติได้อย่าง 100%นะคะ ดีเป็นบรรยากาศที่ดีมากค่ะ ดูจาก เสียงลม เสียงนก ยกเว้นเสียงเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคนเฝ้าไร่ให้กับเรานะคะสำหรับอันนี้เนาะแต่ว่า วันนี้เราพามาดูช่วงบรรยากาศยามเย็น เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าถนนเส้นนี้ค่ะ มันไม่ได้เปลี่ยวเลย แล้วก็มันเป็นถนนที่กว้าง การเดินทางสะดวกสบาย ขับรถสบาย บรรยากาศก็ดีค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะมองเห็นภูเขา ด้านฝั่งนี้ก็มองเห็นภูเขาค่ะ ก็จะมีตรงนี้นะคะที่ทุกคนเห็นไกลๆนั้นไหมคะ เห็นสายเสาไฟฟ้าแรงสูงไหมที่เห็นนะ ซึ่งเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกไปก่อนนะว่ามันไม่ได้อยู่ในแปลงนะคะ รัศมีของมัน รัศมีของสายไฟ รัศมีของเสาไฟก็ไม่อยู่ในแปลงเช่นเดียวกันค่ะ เป็นรัศมีที่ อยู่ในแปลงข้างเคียง แต่ของเราก็ปลอดภัยจากรัศมีของไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ท่านไหนที่เห็นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ จากแนวเสาไฟฟ้าตรงนั้นไปอะค่ะก็จะเป็นทางเชื่อมไปยังสนามกอล์ฟดิอิมเมอรัลนะคะซึ่งเป็นสนามกอล์ฟอีกสนามกอล์ฟหนึ่งของบ้านฉางนะคะสามารถเดินทางไปตรงนี้ได้แต่ว่าถนนมันยังคงเป็นถนนดินอยู่นะคะแต่สามารถที่จะขับรถไปได้สบายค่ะแค่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่มันจะแฉะนิดหน่อยเนาะในตรงนี้ค่ะส่วนฝั่งนี้ก็คือจะไปผ่านไป บ้านไร่อายลาผ่านภูนั่งยองแล้วก็ผ่านไปที่ถนนสาย36ได้เลยนะคะถนนสายนี้เส้นนี้ก็จะเป็นถนนเส้นที่จะมีหลายๆท่านที่ชอบปั่นจักรยานเนาะปั่นยามเช้ายามเย็นแบบนี้ค่ะซึ่งก็จะมีเลนจักรยานเอาไว้ให้ค่อนข้างกว้างค่ะให้ดูนะคะนี่ก็เป็นแนวถนนเห็นไหมคะฝั่งนี้ก็มีเลนจักรยานฝั่งตรงข้ามก็มีเลนจักรยานเหมือนกันนะคะทำให้ตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากแล้วก็บรรยากาศที่ดีมากนะคะแปลงนี้เนื้อที่25ไร่นะคะในราคาไร่ละ3ล้านค่ะจากตรงนี้นะคะถือว่าเป็นเขตรองรับการเจริญเติบโตของชุมชนเมืองในบ้านฉางก็ว่าได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดมอง ในบ้านฉางจะมีตำบลบ้านฉางตำบลพลาตำบลสำนักท้อนใช่ไหมคะซึ่ง3ตำบลตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นมีตำบลพลาที่ค่อนข้างจะหนาแน่นเพราะว่าอยู่ในโซนทะเล สำนักท้อนก็จะเป็นโซนหนึ่งที่เริ่มจะขยายตัวเพราะว่าสำนักท้อนก็จะเป็นโซนที่อยู่ใกล้สนามบินนะคะแล้วก็ทำให้การขยายตัวของชุมชนเมืองอะค่ะก็ขยายมาทางสำนักท้อนบ้างมาทางฝั่งนี้บ้างค่ะแต่ฝั่งนี้ต้องบอกก่อนว่าชุมชนยังไม่หนาแน่นมากเนื่องจากว่าพื้นที่บางพื้นที่หรือเอกสารสิทธิ์บางที่ค่ะยังเป็นภปท.5เนาะแต่ว่า ก็สามารถอยู่อาศัยได้สร้างบ้านอยู่อาศัยได้ค่ะแต่บางคนที่เขาไม่ ค่อยเข้าใจในมุมของภปท.5ค่ะ ก็จะไว้ทำการเกษตรไว้ปลูกต้น ยางพาราบ้างมันสำปะหลังบ้างแบบนี้ค่ะแต่พื้นที่ตรงนี้เป็นโฉนด 100% ค่ะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะสามารถทำบ้านจัดสรรได้สามารถทำอาคารสูงได้ในตามพื้นตามกฎระเบียบที่ทางนี้กำหนดนะคะแล้วก็ ที่สำคัญค่ะได้วิวภูเขาเกือบ360องศาเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านมาเฝ้าสวนให้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่จะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้นะคะเข้ามาถนนเส้นเขาภูดรนะคะเส้นเขาภูดรซึ่ง จะเลี้ยวตรง ซอยข้างๆธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ค่ะพอเลี้ยวเข้ามาเสร็จปุ๊บเจอซอยแรกสี่แยกแรกเลี้ยวขวามาเลยค่ะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะจะมีถนนบอกว่าเป็นถนนเส้นเขาภูดรนะคะถนนเส้นนี้ก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยแปลงของเราเนี่ยค่ะ จะอยู่ถัดจากร้านอาหาร บ้านฉันนะคะซึ่งเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของบ้านฉางเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะที่ดินแปลงนี้ภายในก็จะเป็นต้น มันสำปะหลังที่กำลังจะลงที่กำลังจะเติบโตนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆขออนุญาตล็อกรถก่อนนะคะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูถนนความกว้างของถนนนะคะนี่เราอยู่ฝั่งตรงข้าม โอเค นี่เราอยู่ฝั่งตรงข้าม เนี่ยค่ะ ความกว้างของถนนหน้าแปลงก็ประมาณนี้เลยนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีเลนจักรยาน ถือว่าเป็นเลนจักรยานนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเลนจักรยานเหมือนกันค่ะ ก็เป็นถนนที่กว้างนะคะ แล้วก็เนี่ยไฟที่เทศบาลมาทำไว้ให้ค่ะ จะเป็นไฟส่องสว่างตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็เนี่ยเราที่เห็นต้นมันสำปะหลังเล็กๆนี่ก็คือภายในแปลง 25 ไร่เลยนะคะ นี่เราพามาดูรอบๆเนาะ ชอบมากเลยค่ะบรรยากาศตรงนี้ เนี่ยค่ะ ถัดเข้าไปจากแปลงนี้ตามถนนเส้นนี้ไปก็จะเป็นชุมชน ของเขาภูดรของวัดเขาภูดรนะคะ เข้าไปด้านในก็จะมีที่พักอาศัยมีบ้านเยอะแยะเลยค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ นี่ก็จะเป็นนี่แหละค่ะ การสัญจรไปมาของผู้คนบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเราพามาดูมุมนี้ มุมซ้าย อยู่ตำบลอะไรครับตำบลบ้านฉางค่ะ อันนี้อยู่ตำบลบ้านฉางอยู่แถวแถว ถนนเส้นนี้เราเรียกว่าถนนมาเขาภูดรนะคะ มาวัดเขาภูดร ซึ่งเราตรงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดเขาภูดรเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แนวสายไฟอันนี้ก็จะเป็นแนวสายไฟที่ไปผ่านสนามกอล์ฟดีเอเมอรัลอะค่ะ โอเค นะคะ อันนี้คือเรายืนอยู่คนละฝั่งของถนน ก็เนี่ยค่ะ แนวแปลงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ยาวไปตรงนี้ค่ะ ตรงบริเวณที่เห็นโล่งๆที่เป็นต้นมันต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็คือ พื้นที่ของ 25 ไร่นะคะ สามารถลองถ้าเกิดว่าอยากรู้บรรยากาศรอบๆอะค่ะ ลอง search ใน Google Map ได้นะคะ ว่าร้านอาหารบ้านฉาง แปลงของเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ก็จะเห็น ตรงนี้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวจะใส่พิกัดของแปลงไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ เผื่อว่าจะลองขับมาดูบรรยากาศอีกทีนึงได้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็เราด้านในก็จะเป็นต้นมันทั้งหมด แล้วก็ จะเห็นว่าอีกอันนึงข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือเราไม่ต้องถมเลยด้วยระดับของดินนะคะ มันเป็น slope ลงมาที่ถนนเนาะด้านหลังก็จะเป็น เหมือนลักษณะสูงขึ้นไปอะค่ะ เนินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่ฝั่งตรงข้าม เราให้ดูฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่านะคะ แล้วก็ เป็นภูเขาค่ะ นี่ เป็นภูเขาตรงนี้นะคะ เป็นแบบนี้มองเห็นไหมคะ พระอาทิตย์โอเคเนี่ยแหละค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีภูเขาแล้วก็เป็นที่ที่ต่ำกว่า แล้วก็ด้านตรงไปก็จะเป็นเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเราเฉียงเฉียงก็เป็นเขาเหมือนกันค่ะ ก็เลยทำให้แถวเนี้ยค่ะ จะมีเช้าเช้าเช้าค่ะ น่าจะเห็นเป็นหมอกเนาะยิ่งหน้าหนาวเนี่ยบรรยากาศจะดีมากแถวนี้นะคะ ถึงแนะนำเลยค่ะท่านไหนที่ อยากทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ หรือจะซื้อเก็บก็ดีค่ะ ตรงนี้ยังไงชุมชนเมืองของทางบ้านฉางก็จะขยายมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ที่สำหรับทำที่พักอาศัย ตรงนี้การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกมากนะคะ ไปพอจากตรงนี้ไปใช่ไหมคะ ก็จะผ่านหมู่บ้านดิโอโซนนะคะ แล้วก็ไปผ่าน5แยก ซึ่งตรง5แยกตรงนั้นนะคะเลี้ยวขวาก็จะไปโรงเรียนพัฒนาเวศตรงไปก็จะไปถนน3376 เข้าไปในตลาดได้แบบนี้ค่ะ ถือว่าสะดวกมากที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าข้างในนะคะ ชอบมากเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เราอยู่ถนนก็อาจจะมีเสียงรถดังหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าข้างในค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ดินปลูกมันอยู่เลยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราพาเดินดูแล้วก็จะได้เห็นฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะได้เห็น ภูเขาได้ง่าย ๆนะคะ นี่ แปลงนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะคะ หน้าแปลงก็น่าจะประมาณ น่าจะเกือบเกือบ70-80 เมตรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังลึกลงไปเกือบ200เกือบ300 เมตรนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ถ้ามองจากภายในแปลงเนาะเราเดินไปเรื่อยๆ ภายในแปลงออกมาข้างนอกอะค่ะ ก็จะเห็นไหมคะเนี่ย ถ้ามองไกลๆเนาะก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามอย่างที่บอกอะค่ะ จะมีพื้นที่ที่ต่ำกว่าเรา แล้วก็เนี่ยจะเป็นภูเขานะคะ เนี่ยจะมีคนปั่นจักรยานแบบนี้ นะคะ นี่คือภายในแปลงนะคะ ไม่ต้องถมเลยค่ะ ที่สวยแล้วก็ดินลักษณะดินก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ สามารถทำโครงสร้างต่อได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูภาพรวมบรรยากาศแบบนี้ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างสูงบังอะไรเลย แต่ว่าถ้าทำบ้านสองชั้นขึ้นไปเห็นไกลๆนั้นไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนคอนโดที่อยู่กลางเมืองบ้านฉางเนาะไกลๆนั่นนะคะ เราก็แทบกับว่าถ้าเราทำบ้านสองชั้นตรงนี้ เราก็จะเห็นแสงสีในเมืองบ้านฉางได้นะคะ นี่ แบบนี้360 องศาบรรยากาศนี้เลยค่ะแปลงนี้ 25 ไร่นะคะ ถ้าเกิดไปฝั่งนี้จะไปเขาภูดร จะไปที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอะค่ะ สมมุติท่านไหนที่ จากตรงนี้ไปก็น่าจะประมาณ 20 นาทีได้นะคะอาจเพราะทำไมถึงบอก 20 อาจจะผ่านการจราจรช่วงสุขุมวิทไปช่วงสี่แยกสุขุมวิทแล้วก็ช่วงถนนบุรพาพัฒน์แบบนี้ค่ะ หรือจะไปที่สนามบินอู่ตะเภาก็ไม่เกิน 20 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลบ้านฉางประมาณ 15 นาทีแบบนี้ค่ะ ถึงสบายๆนะคะสำหรับที่ดินจากจุดของที่ดินแปลงนี้นะคะ ความข้อดีของถ้าเกิดท่านไหนที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะหนึ่งคือซื้อเก็บณตอนนี้ด้วยราคา 3 ล้านเนี่ยเรนมองว่าเป็นราคาที่ได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อ เพราะว่า ด้วยขนาดแปลงด้วยทำเลด้วยพื้นที่ด้วยความกว้างของหน้าแปลงอะค่ะ มันสามารถไปต่อได้แล้วก็เป็นราคาที่ถือว่าต่ำกว่าตลาดนิดนึงต่ำกว่าราคาตลาดแล้วค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนะบ้านฉาง ในขนาดเนื้อที่เท่านี้นะคะอาจจะราคาไปที่ประมาณ3.5 ล้านไปแล้ว3.5 ล้าน 4 ล้านบางแปลงก็6 ล้าน 7 ล้านแบบนี้ค่ะแต่แปลงนี้ยังคงเป็นราคาที่จับต้องได้ไปต่อได้นะคะถ้าเก็บไว้จนกระทั่งถ้ามีกำลังหรือมีเงินเย็นรอนะคะซื้อไว้แล้วก็เมื่อสนามบินอู่ตะเภาเปิด 100% ประมาณปี 71 72 หรือ 75 ก็แล้วแต่ค่ะตรงนี้ก็น่าจะอัพขึ้นได้อีกไม่น้อยกว่า 50% นะคะ ลองดูนะคะเราลองมาทายกันดู ค่ะเพราะว่าอย่างที่เห็นในนูโพสหลายๆแปลงนะคะก็จะมีราคาแค่ไม่มี3 ล้านเลยเนาะจะเป็นแบบ4 ล้าน 5 ล้านไปแล้วอะค่ะแปลงนี้หนูก็ว่ายังถูกยังเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ โอเคนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบที่ดินแปลงใหญ่ก็แนะนำนะคะ เราพามาดู แปลงนี้25 ไร่นะคะ25 ไร่ เดี๋ยวพาเดินดูข้างในอีกทีนึง บรรยากาศดีมากเลยค่ะตอนแรกคิดว่า ตอนเย็นนะคะรถจะไม่เยอะกว่านี้เพราะว่ามองว่าเป็นถนนที่ แม้ว่ามันกว้างนะคะแต่ว่าเป็นถนนเชื่อมระหว่างเส้นสุขุมวิทไปที่ วัดเขาภูดรใช่ไหมคะคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่จะไปตรงชุมชนวัดเขาภูดรนะคะจะไปถนนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นถนนข้างๆภูเขาค่ะแต่กลายเป็นว่า ถนนเส้นนี้ผู้คนคึกคักมากเลยนะคะมีรถผ่านไปมาเยอะแยะเลยไม่เหงาเลยค่ะก็เลยมองว่าแถวนี้ค่ะ ชุมชนเมืองก็จะเริ่มขยายมาเนาะจากเดิมไม่มีร้านอาหารก็มีร้านอาหารเกิดขึ้นจากเดิมไม่มีโรงพยาบาลสัตว์ก็มีโรงพยาบาลสัตว์เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะที่เป็นดูแลลูกหมาลูกแมวประมาณนี้ค่ะก็เกิดขึ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เริ่มมีการพัฒนามากขึ้นเริ่มมีกิจการต่างๆที่ใช้ประโยชน์จากถนนเส้นนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ประกอบกับบรรยากาศแถวๆนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูอีกที เห็นไหมคะ จะเป็น มี ความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะฝั่งนั้นเป็นภูเขาหมดเลยนะคะนี่ก็เป็นภูเขาภูเขาภูเขาหมดเลยนะคะ นี่ สำหรับท่านไหนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ แปลงนี้ก็แนะนำอาจจะแปลงใหญ่หน่อยแต่ก็เหมาะสำหรับทำโครงการนะคะ <laughs> เพราะว่าแปลงขนาดใหญ่เนาะถ้าไม่ทำโครงการก็ต้องซื้อเก็บใช่ไหมคะตรงนี้ก็หมู่บ้านทำได้สบายเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ถนนหน้าแปลงก็ไปเชื่อมได้ทั้งไปสายถนนสาย36หรือว่าจะไป ที่บ้านฉางผ่านทางตรงบริเวณที่จะออกวัดชากหมากก็ทำได้เหมือนกันนะคะถนนเส้นนี้สามารถที่จะเป็นเส้นทางเชื่อมไปยังสุขุมวิทได้สองฝั่งเลยค่ะฝั่งด้านหน้าที่ตรงข้างธนาคารไทยพาณิชย์ก็ไปได้หรือจะไปฝั่งทางข้างวัดประชุมมิตรก็ไปได้เหมือนกันค่ะก็คือ สะดวกทั้งสองเส้นทางแล้วแต่ว่าใครมาจากฝั่งไหนถนนหน้าแปลงเป็นเส้นทางเชื่อม สุขุมวิทกับเส้น36ได้เลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้25 ไร่ค่ะราคาไร่ละ3 ล้านนะคะถ้าไหนสนใจที่ดินตรงนี้เอาไว้ทำโครงการหรือเอาไว้เก็บก็ติดต่อเรามาได้นะคะตรงนี้อยู่ขึ้นตรงต่อเทศบาลบ้านฉางนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ มีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนแล้วเรียบร้อยไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วก็ประปาก็น่าจะขยายมาที่หน้าแปลงได้สะดวกนะคะไม่ยากหรือว่าจะขุดบาดาลก็ทำได้เหมือนกันนะคะแถวนี้ เนาะไม่ต้องถมเลยค่ะที่ดินแปลงนี้เพราะว่า จากข้างหลังแปลงมันลาดเอียงมันสลบลงมาที่ถนนถือว่า เป็นพื้นที่ที่ดีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามถนนอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่ที่ต่ำกว่าด้วยนะคะทำให้ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีข้อด้อยหน่อยหนึ่งเนาะ หันหน้าไปด้านนี้ที่เรากำลังหันหน้าออกเนี่ยเป็นด้านทิศตะวันตกค่ะ <laughs> ซึ่งเป็นหน้าถนนก็ลองปรับโครงสร้างของสิ่งปลูกสร้างดูอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็ลองดูที่เรามายืนที่เราพามาตอนเย็นเนื่องจากว่าเราอยากให้เห็นบรรยากาศที่มันเป็น บรรยากาศที่ทางในเมืองน่าจะไม่ได้แบบนี้เนาะเพราะในเมืองก็จะมีเป็นสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะเลยแต่ฝั่งนี้จะเป็น บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอยู่นะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ถือว่าเหมาะสำหรับการทำที่พักอาศัยนะคะแล้วก็ราคาก็โอเคด้วยค่ะทำเลก็ไม่ขี้เหร่นะคะไปสนามบินไปทะเลไปนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ไปโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะก็สะดวกนะคะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะคะเดี๋ยวจะหลังจากไลฟ์สดเสร็จเนี่ยจะใส่ทำเลใส่พิกัดเอาไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะแล้วก็ใส่รูปแปลงเอาไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนที่อยากจะเข้ามาชมอยากจะเข้ามาดูบรรยากาศหรือว่าอยากจะมาดูว่าแถวๆนี้มีอะไรน่าสนใจไหมก็ลองเข้ามาดูตามพิกัดที่เราจิ้มไว้ให้นะคะ หรือถ้าอยากจะต่อรองราคาเพื่อจะปิดดีลก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะราคา ไร่ละ3 ล้านนะคะเป็นราคาที่ดีมากสำหรับพื้นที่บ้านฉางนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันเราจะลากันด้วยบรรยากาศของที่ดินแปลงนี้ในวิว360องศานะคะแล้วก็ จากกันไปในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะขอบคุณมากค่ะ นะคะบรรยากาศสวยๆ 360 องศา อุ้ย ขอโทษทีค่ะ นี่ แบบนี้ค่ะ นี่คือถนนหน้าแปลงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นพระอาทิตย์กำลังลับทิวเขาไปนะคะ โอเค แปลงนี้ 25 ไร่นะคะ ไร่ละ 3 ล้านค่ะ อยู่ถนนเขาภูดรนะคะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ